ซึ่งภายในนี้นะครับน้องๆ <gasps> โอ้ my god สุดยอดไปเลยทุกคน
看齐墙上写着秦香莲的三十二岁了，转个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回二岁了，转个当朝，金钱看齐，墙上写着秦香莲的三十二。
เอาละครับน้องๆอยู่พี่วิกกันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเองซึ่งตอนนี้คนเราอยู่ภายใน Pet Simulator X กันนั่นเองนะฮะและตอนนี้ครับทุกคนทางตัวเกมนะครับน้องๆเขาได้ทำการอัปเดตออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะเป็นตัว New Update นะครับทุกคนหลักๆแล้วน้องๆมันก็เหมือนกับที่เราเนี่ยทำการทำคลิปไปเมื่อช่วงเช้ากันนั่นเองนะฮะไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะฮะแล้วพี่คิดว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเห็นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเราเนี่ยสามารถทำอะไรกันได้บ้างกันนั่นเองแต่สำหรับภายในวันนี้นะครับน้องๆพี่จะไปสอนนะฮะวิธีการเข้าไปหาเจ้าตัว Royal Egg กันนั่นเองนะฮะว่าการเข้าไปหาเจ้าตัว Royal Egg เนี่ยเราต้องเข้าประตูไหนกันนั่นเองถ้าเกิดน้องๆพร้อมแล้วเราไปลองดูกันเลยดีกว่าครับทุกคน
วันนี้นะครับน้องๆพี่มีร้าน Roblox มานำเสนอ นั่นก็คือ Ion Shop กันนั่นเองครับทุกคน โดยที่ทางร้าน Ion Shop นะครับน้องๆมีบริการมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass หรือว่ากด Game Pass ไม่ว่าจะเป็น King Legacy Anime Fighter Bed War Anime ดี เอ็ม เอส หรือว่าจะเป็น Anime Evolution Simulator รวมไปถึง Treasure Quest ทางร้าน Ion Shop ก็มีบริการครับทุกน้อง หรือว่าสำหรับใครที่กำลังหาไก่ตันทางร้าน Ion Shop ก็มีด้วยเช่นกัน โดยที่ทางร้านนะครับน้องๆมีทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน ตัวแรกเป็นไก่กาเวอร์ชันหนึ่ง ตัวที่ สอง เป็นไก่ตันเวอร์ชันหนึ่ง ตัวที่ สาม เป็นไก่ตันเวอร์ชันสอง แล้วก็สุดท้ายเป็นไก่ตันเวอร์ชันสาม กันนั่นเองครับทุกคน โดยที่น้องๆสามารถเข้าไปซื้อของจากทางร้านได้แล้วเพียงแค่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอออนช็อปแซด ดอท คอม หรือว่าใครที่ไม่สะดวกก็สามารถเข้าไปที่ Facebook Fanpage Ion Shop แซด ได้แล้วครับน้องๆ
แต่ก็ไปเล่นกันครับน้องสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซุปรองใจผมด้วยไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องสามารถกระดิ่งช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆก็ด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองอย่างแรกเลยครับน้องให้เราเนี่ยทำการ teleport นะครับทุกคนไปในส่วนเจ้าตัว Cat World กันนั่นเองและแน่นอนครับทุกคนว่าใครที่จะไปในส่วนเจ้าตัว Royal Egg ได้นะครับน้องๆเนี่ยต้องสามารถวาร์ปไปที่เจ้าตัว Cat World ได้นั่นเองถ้าเกิดใครที่ยังปลดล็อกไม่ได้นะครับอันนี้เนี่ยต้องขอแสดงความเสียใจมากๆเลยนั่นเองซึ่งภายใน Cat World นะครับน้องๆมันก็จะมีด่านย่อยๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น Paradise นะฮะทุกคนหรือว่าจะเป็น Tiger Kingdom นะฮะทุกคนแล้วก็มี Black ด้วยนะครับแต่ด่านที่เราจะต้องไปนะครับน้องนั่นคือเจ้าตัว Cat Tiger กันนั่นเองนะว่าภายในด่าน Cat Tiger นี้นะครับน้องมันจะมีประตูวิเศษอยู่นั่นเองอ่า และตอนนี้ทุกคนข้อความเด้งขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ Royal Egg นะทุกคนไหนนะ Royal Egg มันอยู่ส่วนไหนของโลกนะฮะพี่คิดว่านะน้องๆมันต้องอยู่แถวๆนี้อย่างแน่นอนว่าแต่ว่ามันอยู่ไหนวะทุกคน อันนี้ใช่ไหมทุกคน Royal Egg นะฮะมันต้องมีประตูซ่อนอยู่ครับน้องๆถ้าเกิดเราเนี่ยลองมาไล่หากันดูนะฮะแถวนี้เข้าได้ไหมนะสวัสดีครับเอ้ยดูเหมือนจะเข้าได้อยู่นะเนี่ยทุกคนโอ้โหแต่ว่าเราต้องเข้าไปในป่าแบบเยอะมากๆเลยนะฮะอยู่ไหนนะทุกคนเขาบอกว่าประตูมันจะอยู่ภายในแถบๆเนี้ยแหละครับน้องๆแต่พี่ก็ยังไม่เคยเข้าไปเหมือนกันนะฮะมันต้องซ่อนอยู่แหละทุกคนนี่ไงทุกคนเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอู้หู <laughs> ซ่อนอยู่หลังน้ำพุแบบนี้เลยเหรอเนี่ยน้องชายโอเคทุกคนเดี๋ยวเราขอทำการถ่ายรูปไปสักหน่อยหนึ่งแล้วกันเขาเรียกว่าเราต้องทำการ photo หน่อยหนึ่งนะฮะโอเคถ่ายเรียบร้อยแล้วทุกคนเราทำการกดตัว E เลยดีกว่านะครับน้องๆแต่ว่าตอนนี้นะครับน้องๆผมขอทำการเลื่อนก่อนนะฮะกดตัว E ไปนะฮะแล้วก็ทำการตอบ yes ไปเลยนั่นเองนะฮะปลดล็อกง่ายจัดอ่ะทุกคนบวก space ห้าสล็อตด้วยนั่นเองนะครับน้องๆแล้วเราก็ทำการกดตัว E เข้ามานะฮะซึ่งภายในนี้นะครับน้องๆ โอ้ my god สุดยอดไปเลยทุกคนโอเคเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆเราจะต้องใช้สัตว์เลี้ยงนะฮะห้าร้อยทีของเรานะฮะออกมาต่อกรกันนั่นเองนะฮะบวกมาเยอะๆเลยครับน้องๆ โคตรเยอะทุกคนเอาสัตว์ยักษ์สักหน่อยนึงแล้วกันนะฮะเอาตัวที่มันมี damage แบบเยอะๆเลยนั่นเองนะครับน้องๆอยู่ไหนนะ damage เยอะๆนะฮะอันนี้ damage สามนะฮะทุกคนโอ้ยอันนี้โอ้โหอันนี้ damage สี่เว้ยเฮ้ยทุกคนโอ้โหแพนเค้กเรานะฮะทำการตีไปเลยทุกคนอ่าตีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะพี่คิดว่าน่าจะมีคนกำลังเปิดอยู่แน่ๆเลยนะครับน้องๆไหนดูสิทุกคนว่าเราจะได้อะไรกันบ้างนะฮะซึ่งภายใน Royal Egg นี้นะครับน้องๆมันจะมีสัตว์ยักษ์อยู่ทั้งหมดสองตัวด้วยกันนะฮะตัวแรกเลยนะครับทุกคนเป็นตัวฮักบอลลูนนะฮะสีแดงกันนั่นเองนะฮะตัวที่สองนะครับทุกคนเป็นเจ้าตัวฮักบอลลูนเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเป็น green นะฮะทุกคนหรือว่าเป็นสีเขียวกันนั่นเองนะฮะและทางผู้พัฒนานะครับน้องเขาบอกว่าถ้าเกิดเราทำการใช้ boost นะทุกคนหรือว่า game pass นะครับน้องๆไม่มีผลอะไรนะฮะภายใน Royal Egg เลยนั่นเองนะฮะเรียกง่ายว่าใครที่จะเปิดนะครับน้องๆไม่จำเป็นต้องใช้ boost นะฮะหรือว่าต้องเติม game pass เลยนั่นเองนะฮะโอ้โห เท่ากับว่า game pass กับ boost ที่เรามีอยู่นะตอนนี้นะครับน้องไร้ค่ามากๆเลยนั่นเองนะฮะเฉพาะเปิดเจ้าตัว Royal Egg นะครับน้องๆถ้าเกิดไปเปิดตัวอื่นเนี่ยพี่คิดว่ามันก็น่าจะมีเปอร์เซ็นต์ช่วยเหลือเราได้เยอะมากๆเลยนั่นเองซึ่งเปอร์เซ็นต์ในการเปิดนะครับน้องๆทาง Pet Simulator X นะครับน้องๆที่เราได้ดูไปเมื่อช่วงเช้านะครับทุกคนเขามีเปอร์เซ็นต์ออกมากันด้วยซึ่งเราเนี่ยสามารถทำการเปิดเจ้าตัวบอลลูนสีเขียวได้นะครับน้องแต่ว่ามีเปอร์เซ็นต์แค่หนึ่งในห้าสิบล้านเท่านั้นนะคือแบบว่าหนึ่งในห้าสิบล้านนี่เป็นอะไรที่แบบว่าโหเยอะมากๆเลยนะทุกคนเท่ากับว่าเราอาจจะต้องเปิดประมาณห้าสิบล้านฟองได้นะฮะเราถึงจะได้เจ้าตัว green กันเลยทีเดียวนะคือแบบเยอะมากทุกคนและค่าเปิดของน้องเขานะครับทุกคนมีราคาประมาณ สี่จุดสองสี่ บี เลยทีเดียวนะฮะทุกคน โคตรแพงถามจริงทำไมมันแพงขนาดนี้ล่ะฮะนายโอ้โหนั่งเป็นพระราชากันเลยทีเดียวนะครับน้องๆและนี่คนคือการอัปเดตล่าสุดนะครับน้องๆสำหรับเจ้าตัว Pet Simulator X กันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับน้องสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้ทุกคนอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองทุกกำลังใจผมด้วยตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดดิ่งช่องเราได้แล้วรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็วิดีโอทุกคนผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the real, rip betray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot. But up here, I see rappers lying, dark roads, high.